สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายโนบิตะได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจ ทนายโนบิช่วยด้วย โดยได้มีการบอกว่าทนายโนบินั้นอยู่ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บก.ปอท.โดยมีการโพสต์ว่าวันนี้เวลา 13 นาฬิกา หมอปลาคุณน้ำฟ้า ทนายโนบิ และเฮียเปียก ได้เดินทางไปยังกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือปอท.ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษกับเจ้าของช่องแฉสิชาแนล ยมทูตชาแนล และแฉยันเงาชาแนล ซึ่งได้มีการตรวจสอบว่าช่องดังกล่าวได้มีการพาดพิงถึงตัวบุคคลทั้ง4ท่านและบุคคลอื่นๆอีกนับ10ราย ซึ่งทุกคนมักจะเป็นคนที่ออกมาจากนายไชย์พล หรือลุงพล โดยทั้ง4ท่านได้รวบรวมพยานหลักฐานพร้อมคลิปวิดีโอภาพถ่ายและคำให้การยื่นต่อพันตำรวจตรีนิติธร รองผู้กำกับการกองกำกับการ 3 เพื่อมอบให้พนักงานสอบสวนได้ทำการสอบสวนและดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งเจ้าของช่องผู้ผลิตทำการตัดต่อและตลอดทั้งผู้รับเงินในบัญชี AdSense YouTube ด้านทนายโนบิตะเปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่า กรณีดังกล่าวนั้นตนไม่ได้หนักใจ เนื่องจากว่าพยานหลักฐานที่นำมามอบให้กับพนักงานสอบสวนในครั้งนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์ทั้งการยืนยันตัวบุคคลตลอดทั้งข้อมูลการยืนยันการล็อกอิน IP เบอร์โทรบุคคลผู้ใช้งานซิมการ์ดโทรศัพท์ในบัญชี YouTube ทำให้ทราบว่าตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องในความผิดดังกล่าวมีใครบ้าง ด้านเฮียเปียกเซนทาราได้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า คดีนี้ถือว่าเป็นคดีตัวอย่างที่สามารถจะสืบทราบถึงตัวผู้กระทำความผิดที่แท้จริงและจะทำการออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องเร็วๆนี้ ขอให้บรรดา FC สบายใจได้ ด้านนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอป่าและภรรยาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่า คดีนี้ตนและภรรยาถูกบุคคลดังกล่าวให้ร้ายและทำการด่าทอตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมา ตนไม่ได้ให้ราคาและก็พยายามที่จะไม่สนใจ แต่ในครั้งนี้ต้องดำเนินคดีให้เป็นตัวอย่างเพราะกลุ่มบุคคล ในขบวนการนี้ใช้การด่าและการให้ร้ายคนอื่นเพื่อยอดวิวเพื่อหวังรายได้โฆษณาจาก YouTube ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า น้าแต่เชื่อคดีน้องที่ยืดยื้อเพราะพัวพันกับเรื่องไสยศาสตร์ที่มีผลประโยชน์แอบแฝง ประเด็นเรื่องไสยศาสตร์เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ตั้งประเด็นไว้ว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ ลุงอัจฉริยะเองก็ออกมาพูดหลายครั้งว่า มีแก๊งเหล็กไหลเกี่ยวข้อง เมื่อวานนี้น้าแต่ไลฟ์สดมีช่วงหนึ่งที่พูดถึงเรื่องความเชื่อไสยศาสตร์และของขลังที่อาจเกี่ยวข้องกับคดีน้องผมสรุปมาให้อ่านกัน โดนขู่เพราะไม่อยากให้รื้อฟื้นเรื่องไสยศาสตร์น้าแต่บอกว่าคดีนี้ยืดยื้อเพราะพัวพันเรื่องไสยศาสตร์ถึงไม่จบไม่สิ้นมันมีผลประโยชน์อยู่ในนั้น ที่น้าแต่โดนขู่เพราะมีคนไม่อยากให้รื้อฟื้นเรื่องเหล็กไหล ไม่อยากให้รื้อฟื้นเรื่องการสะกดจิตวิญญาณ การเอาเส้นผมเด็กมาทำนวด การเอาจิตวิญญาณเด็กมาทำไสยศาสตร์มาทำเสน่ห์ใครก็ตามที่มาสงสัยเรื่องนี้ทุกคนจะโดนขู่ ทำไมต้องเป็นน้อง เด็กคนหนึ่งอายุ3 ขวบลงไปดูว่าวันที่เสียชีวิตเป็นวันศีลวันพระหรือเปล่า ลองไปดูกัน แล้ววันเดือนปีเกิดของน้องเป็นยังไง พวกท่านเอาไปพิจารณาดูแล้วพวกท่านจะกระจ่างแล้วพวกท่านจะได้รู้ ว่าทำไมต้องเป็นเด็กคนนี้ นี่เป็นเรื่องที่หลายคนไม่กล้าพูด ถ้าพูดเดี๋ยวจะมีภัยเข้ามาหาตัว แต่ผมบอกเลยเราเป็นมนุษย์มีเครือญาติ เราควรทวงถามความยุติธรรมให้เด็กคนหนึ่ง เหล็กไหลแก้วเสด็จนวด น้าแต่บอกว่าแต่ก่อนมีคนพูดว่าแถวบ้านกกอกมีเหล็กไหล พวกปู่ย่าตายายก็รู้กันมานานแต่พอเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาตอนนี้กลายเป็นบ้านกกอกไม่มีเหล็กไหลแล้ว ที่สำคัญอีกอย่างคือถ้ำภูผาแอกมีแก้วเสด็จอยู่ เขาเรียกแก้วสารพัดนึกปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังกันมาตอนนี้ก็บอกว่าไม่มี มีเหล็กไหล มีแก้วเสด็จ มีเรื่องไสยศาสตร์ แต่ไม่มีคนออกมาพูด เพราะกลัว คือถ้าความจริงถูกเปิดเผย ก็กลัวโดนทำร้าย ผมอยากทวงถามว่า เด็กคนหนึ่งโดนตัดเส้นผม 36 เส้น เพราะอะไร แล้วช่วยกันอำพรางคดี ถอดเสื้อถอดกางเกงน้อง เอาไปซ่อนไว้เพื่ออะไร ถอดเสื้อเด็ก เอาไปเพื่ออะไร ตัดเส้นผมน้องไปเพื่ออะไร ผมจะบอกอะไรให้ ถ้าคนที่เขาไม่รู้เรื่องจริง เขาก็จะเฉยๆ นี่ถ้าเป็นเรื่องทั่วไป จบไปตั้งนานแล้ว แต่นี่มันพัวพัน เรื่องเหล็กไหล เรื่องแก้วเสด็จ เรื่องนวด เรื่องเสน่ห์มหานิยม เห็นไหมว่าพระเอกชอบร้องไห้ ร้องแล้วก็ได้ของมา มันเป็นเรื่องเสน่ห์มหานิยม แต่มันแลกด้วยชีวิตของเด็กคนหนึ่ง ดังนั้นน้าแต่จะออกมาพูด เรื่อยๆ เพื่อให้วันหนึ่ง FC ตาสว่าง ข้อสงสัยในคดีน้อง ท่านเคยเห็นไหม เด็กคนหนึ่งสามารถตัดเส้นผมตัวเองได้หรอ เอากรรไกรมาจากไหน เอามีดมาจากไหน เด็กคนหนึ่งออกจากบ้าน เดินขึ้นเขา แล้วตัดผมตัวเองได้หรือไม่ เด็กคนหนึ่งเดินหลงป่า ไม่ทิ้งรถแมคโครตัวเอง แล้วเดินขึ้นไปตรงนั้น มีซองมาม่าได้อย่างไร เดินขึ้นไปตรงนั้น มีขวดน้ำได้อย่างไร เด็กคนหนึ่งเดินขึ้นภูเขาที่ร้อนละอุ เด็กคนหนึ่งถอดเสื้อผ้าได้อย่างไร เด็กคนหนึ่งถอดเสื้อผ้า แล้วเสื้อไปไหน หมาที่ไหนฆ่าไป เป็นสิ่งที่เราต้องตั้งคำถาม ผมออกมาตั้งคำถาม มันผิดด้วยหรอ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ ไม่ใช่เรื่องความเชื่อ ทำไมสิ่งที่เราเห็นจากสองครอบครัวจึงต่างกัน ดูสิ พ่อกับแม่น้อง ทำไมไม่นุ่งขาวห่มขาว สวดมนต์ เขาก็ขายผ้าของเขาไป แต่อีกฝ่ายสร้างพญานาค ให้คนมากราบไหว้ มาฟ้อนรำ ทำพิธีกรรมมากมาย พยายามให้คนเชื่อว่าตัวเองนั้นมีบุญบารมี เห็นไหมว่าพฤติกรรมมันชัด เห็นไหมว่าพฤติกรรมชัดเจน ถ้าไม่เอี่ยว เรื่องไสยศาสตร์ มันจะเรื่องอะไร ตาชาญยายสมควรพาไปสาบาน ไม่ดื่มน้ำสาบาน ก็ไม่ดื่ม แต่กลับไปกินถ่าน ไม่ดื่มน้ำสาบาน อ้างว่าคนในครอบครัว จะใส่ยาสั่ง ยาสั่งอะไร มโนขึ้นมาเองทั้งนั้น ตอนขึ้นไปถ้ำภูผาแอก ก็เอาพระไม่รู้กี่องค์ กลัวอะไร กลัววิญญาณน้อง เขาตามล้างตามผานหรอ เครดิตช่องณแต่กกอก คุณสันตติกุลยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกว่า มาดามลาเต้ต้องเอานิ้วเท้าขึ้นมาช่วยนับเลขเป็นแน่คดีใหม่รอเพียบ หมอปากคุยกับทนายโนบิ เรื่องจะมีใครฟ้องมาดามลาเต้บ้างที่เห็นมี5คนนับคดีตามจำนวนคลิปได้17คดี อ่วมสิครับท่านผู้ชม หมอป่าจะฟ้อง6คลิป พี่น้ำฟ้า5คลิป ทนายโนบิ2คลิปเฮียเปียกอีก2คลิป และหมอเกตอีก2คลิป ทนายโนบิบอกว่าคลิปละ5ปี ลองคูณเอาดูละกันนี่ถ้าแม่น้องชมพู่น้าแต่ป้าถอนน้าตายร่วมฟ้องด้วยแม่จะเว้ยสนุกแน่ลาเต้เอ้ย เฉพาะคลิปของแม่น้องที่ลาเต้เอาไปเผยแพร่ไปด่าเขาก็น่าจะหลายสิบคลิปเด็ดๆทั้งนั้น ของน้าแต่อีกที่ช่วงหลังลาเต้ดูดคลิปของน้าแล้วเอาไปด่าทุกวัน ผมว่างานนี้ลาเต้ได้ลาตายแน่ๆส่วนทนายสมเกิบเมื่อเช้านี้นะครับมีการเคลื่อนไหวแล้ว แต่ไม่ใช่การเคลื่อนไหว เกี่ยวกับเรื่องของกล่องดำแต่ทนายสมเกิบเคลื่อนไหว เรื่องของยายจำลองไม่ใช่เรื่องกล่องดำ โดยได้ทำคลิปที่ว่าผมขอโทษทุกท่านที่ไม่ได้ชี้แจงเรื่องพี่จำลองให้ชัดเจนนะครับ ทนายคนนี้แกเป็นอะไรมากไหม ชอบทำอะไรที่ไม่ตรงประเด็นตอนนี้เขาอยากรู้เรื่องกล่องดำไม่ใช่เรื่องของยายจำลอง